สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
กายเก้าทีวี
ที วี อ่า แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันลูก
คาเฟ่ซานตาคลอส
หัวหิน ใช่ คาเฟ่หัวหินชะอำนะคะ วันนี้เรามาพักผ่อนกันเอ
วันนี้จะไปสวนน้ำนะครับทุก
อ
ยัง
คน
ไปแต่สวนน้ำอย่างเดียว โอเค งั้นเราไปเติมพลังกันก่อนด้วยการกินขนม let's go
ไปเลย
บันทึกแล้วใช่ไหม
รอรอ
สกายหม่ำอะไรครับ
เด็กส้มครับ
โอ้ so yummy
เปรี้ยว
เป็นไง
อันนี้คืออะไร
ชาพีชครับ
เดี๋ยวเทชามะนาว
ได้ไหมอ่ะ
เพราะว่าแช่เย็นมา แช่เย็นมา
ขอจิ้มหน่อย
จิ้มเลยครับ เชื่อหม่ามีเชื่อหม่ามีมาหม่ามีขอทำให้นะ อ่า Oh my god กัดเลย
ถ่ายบ้าง
เออเออเออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
กายเก้าทีวี
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวนน้ำ vananava
เออ vananava ที่ huahin นะคะ เด็กๆ เราไม่รอช้าไปกันเลย ไป let's go
ไป ไป เอาตามไปถ่ายให้ดู มีมีไปเลย น้องก้าวอันนี้ได้น้องก้าวสีเหลือง นี่ ไปเลย เอามาหันมา bye bye ป๊าป๊าก่อน อันนี้ไม่สูงอันนี้ไม่สูงอันนี้ อ่ะไปอ่ะหันมา bye bye ป๊าป๊าด้วย ไป ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าน้องก้าว bye bye ป๊าป๊า
ตามไปทางนั้น ตามไปทางนี้
bye bye แช่น้ำอุ่น
แช่น้ำอุ่น
หนาว บ่อนี้ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะครับ ถ้าเป็นฝั่งโน้น เด็กๆอยู่กันก็จะประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะฮะ แต่อยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย
อุ่นมาก สบายค่ะ ใครว่าทะเลไม่หนาวเนาะ น้ำอย่างเย็น
<laughs> อย่าไป ล้างมันนะสิปล่อยตัวไปเลย ไปเลย ไป มี มีห่วงยางส่วนตัว กระเป๋า
ฟังก์ชันใหม่
กระเป๋า
ฟังก์ชันใหม่ครับ โอเค
เอาพาน้องไปดีๆ ปล่อยน้องเลย ปล่อยน้องว่ายเลย
ป้าหนูว่าหนูควรยืนอะยืนแบบ ยืนเลยเหอะเนาะ
อย่างนี้เลยก็ไปเรื่อยๆ โอ้ยกลัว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  โอ้ เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับเด็กๆ <laughs> คนนี้ขึ้นก่อนเลยไกลๆเป็นไงครับวันนี้ หนาวเหรอชอบเล่นอันไหนมากที่สุดครับเครื่องเล่น
สไลเดอร์สีเหลือง
สไลเดอร์สีเหลืองคืออันไหน ฝั่งทางนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นมันอีกอันนึงข้างหลัง
อันนั้นมันเล็กกว่าใช่ไหมโอเค
แวะ
แว่ง บ๊ายบาย
แวะ